สวัสดีครับทุกคนครับผมปุ้ยเพื่อนกีต้าร์นะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการที่คุยทุกเรื่องราวของการเล่นกีตาร์ของนักกีตาร์มือใหม่นะครับวันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องราวของสายกีต้าร์ครับมาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยซิว่ากีต้าร์โปร่งนะฮะที่พวกเราเล่นกันอยู่เนี่ยใช้สายเบอร์ใหญ่ๆมันเป็นแบบไหนอย่างไรกันบ้างนะฮะ หัวข้อก็ที่จั่วกันมานะครับผมจะพูดถึงสายเบอร์ 12 ความจริงมันอาจจะมีสายที่เบอร์ใหญ่กว่านี้นะฮะอาจจะเป็นเบอร์ 13 อย่างนี้ผมเองก็เคยใส่นะครับเคยใส่อยู่เหมือนกัน ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นเบอร์ที่แบบว่าหลายๆคนคงจะไม่ชื่นชอบสักเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่ามันใหญ่เกินแล้วมันก็ทำให้เจ็บนิ้วเจ็บมือ แล้วอาจจะทำให้คอกีตาร์มันงอมันโก่งด้วยฮะหลายคนอาจจะกลัวตรงนี้นะฮะดังนั้นในตรงนี้เราก็จะเข้าใจตรงกันว่าเบอร์ 12 เนี่ยเอาเป็นว่ามันใหญ่ที่สุดแล้วกันมันก็จะมีเซต1 2 5 3 1 2 5 4 ก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะ สำหรับกีตาร์ตัวนี้ก็คือใส่สายเบอร์ 12 ของ Elixir ฮะ ก็เป็นสายเบอร์ที่ใหญ่ นะฮะเป็นสายเบอร์ที่ใหญ่ อาจจะมีคำถามมากมายกับนักกีตาร์มือใหม่นะครับว่าเวลาใส่สายเบอร์ใหญ่แล้วเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง drop สายไหมคำว่า drop สายหมายความว่า เราปกติเราตั้งเสียงกีตาร์เราตั้งเป็น E ใช่ไหมฮะก็คือสาย1สาย6เป็น E E สาย1ก็เป็น E อันนี้ก็คือ E เสียงมาตรฐานเนาะ ถ้า drop ก็หมายความว่าทำให้เสียงมันต่ำลงครึ่งเสียงครับก็จะกลายเป็น E flat นะตัว E กับตัว B เล็กอ่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่าเป็น E flat ก็คือเสียงจะต่ำกว่านี้ครึ่งเสียง ในเมื่อมันต่ำกว่าก็แสดงว่าความตึงมันน้อยลง ความตึงมันน้อยลงปุ๊บมันก็จะ หลายคนอาจจะเข้าใจว่ามันทำร้ายคอกีตาร์ได้น้อยลงไปอีกนะฮะมันอาจจะไม่สร้างแรงตึงนะฮะบางคนเป็นห่วงกีตาร์ไงกลัวว่า ไอ้ตรงบิดตรงนี้จะอ้า นะฮะนี่ตรงบิดตรงนี้จะอ้า แล้วก็กลัวว่าคอมันจะโก่งจะงอ ก็เลยไม่กล้าที่จะใส่เบอร์ 12 กัน นะแล้วก็เหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าน่าจะสำคัญกว่ากลัวทำร้ายกีตาร์ก็คือกลัวทำร้ายนิ้วของตัวเองนี่แหละ <laughs> กลัวเจ็บนิ้วนะฮะ สายเบอร์ 12เนี่ยมันจะกดยากยากมาก คือกีตาร์ที่ผมมีอยู่เนี่ยผมก็จะใส่สายทุกเบอร์เลยนะครับสลับกันไปมั่วเลยนะฮะไล่ตั้งแต่เบอร์ 9 เบอร์ 10 เบอร์ 11 เบอร์ 12 เลยทีเดียวเดี๋ยวกำลังจะหาเบอร์ 13 มาใส่อยู่เนี่ยคือ character เนี่ยเปรียบเทียบกันง่ายๆชัดเจนนะฮะว่าระหว่างเบอร์ 10 ที่นักกีตาร์มือใหม่ส่วนมากนะครับย้ำว่าส่วนมากที่ใส่กันมาเนี่ย กับเบอร์ 12 เนี่ย ต่างกันเยอะมากฮะ ต่างกันเยอะเลยก็คือเอาง่ายๆว่าถ้าคุณเคยจับคอร์ด F ได้อย่างนี้นะปกติมือใหม่จับคอร์ด F เนี่ยก็ยากอยู่แล้วใช่ไหมฮะ แต่ถ้ามาเจอเบอร์ 12 เข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เอ๊ะทำไมมันถึงสายมันแข็งจังเลย ทั้งที่อาจจะพอจับได้บ้างในกีตาร์ของตัวเองที่เป็นเบอร์ 10อะนะ เบอร์ 10 แต่พอมาเบอร์ 12 เข้าไปเนี่ยปุ๊บ อาจจะจับได้อยู่แต่จะมีปัญหาตามมาก็คือจับได้แป๊บเดียวแล้วไม่ไหว เจ็บข้อมือเจ็บนิ้ว เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ามันจะต้องออกแรงกดเยอะขึ้น นะครับมันจะต้องออกแรงเยอะแล้วคนที่เล่นเพลงที่มันมีคอร์ดทาบนิ้วบ่อยๆอย่างเงี้ยอย่างเช่นว่าอาจจะเป็นเพลงในคอร์ดในคีย์ A ก็ได้อย่างเงี้ย แล้วก็มาที่ C sharp minor แล้วก็ B minor สรุปก็คือมีคอร์ด ที่ไม่ต้องทาบนิ้วก็คือคอร์ด E คอร์ดเดียวนอกนั้นทาบนิ้วหมดเนี่ยอาจจะเล่นได้ไม่ถึงทั้งจบเพลง <laughs> อาจจะเป็นเพลงอะไรก็ยอมของวงโลโซนะฮะประมาณนั้นอ่ะอาจจะเล่นได้แป๊บเดียวที่รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว <laughs> นั่นก็คือสิ่งที่หลายคนวิ่งหนีสายเบอร์12กันแต่คนที่วิ่งเข้าใส่สายเบอร์12มีเหตุผลอะไรบ้างฮะ ข้อแรกเลยก็คือทุกคน ที่ชื่นชอบสายเบอร์ใหญ่ๆแบบนี้ก็คือ ชอบเสียงชอบ sound ของมันที่มันจะหนาขึ้น นะมันจะมีความหนา หนาขึ้นแล้วมันจะดีตรงไหนอย่างไรกันบ้างนะครับมันจะดีตรงที่ว่าเวลาตีคอร์ดเหมาะมากเลยฮะคนไหนที่ชอบตีคอร์ดแรงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะตีคอร์ดแรงๆให้ดูนะว่ามันจะกระหึ่มขนาดไหน อันนี้ก็คือคอร์ดสายเปิดนี่โอ้โหนะ เรียกว่าเสียงนี่สั่นเต็มที่นะฮะกระหึ่มเลย หรือจะเป็นคอร์ดทาบนิ้วก็กระหึ่มนะฮะ โอ้กระหึ่มเลยนี่แหละมันจะโดนใจพวกที่เรียกว่าชอบออกไปเล่นข้างนอกนะฮะอาจจะมีเสียงรบกวนจากด้านข้างเยอะๆเนี่ย ตีคอร์ดแรงๆเข้าไปเนี่ยเรียกว่าเสียงมันจะไม่บางแบนเหมือนกับสายเบอร์10สายเบอร์10นี่มันอาจจะสู้หมายถึงว่าความดังความกระหึ่มนะมันอาจจะสู้เบอร์12ไม่ได้มันอาจจะเหมาะกับการเล่นในห้องนอนคนเดียวเบาๆแบบว่าเสียงมันจะใส คือ character เสียงมันจะใสนะฮะถ้าเป็นเบอร์เล็กๆแต่ใสมันก็จะบางแล้วบางทีเวลาเราตีคอร์ดแรงๆเนี่ย เสียงมันจะ สายมันจะสั่นเกินไปด้วยความที่มันเล็กนะฮะความสั่นมันจะมีมากกว่าสายใหญ่ดังนั้น หลายๆคนก็เลยมองว่ามันอาจจะเสียงตีเฟสบ้าง นะฮะเสียงเขาเรียกว่าเสียง buzz ตีแปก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 อะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วก็ความนิ่งของเสียงมันอาจจะไม่เท่าไอ้สายเบอร์ใหญ่ๆ นะครับถ้าคนไหนที่จะ anti สายเบอร์เล็กๆกันนะ เบอร์ใหญ่มันจะกระหึ่มกว่านะฮะแต่มันก็จะมีข้อเรียกว่าจะเป็นข้อเสียหรือเปล่าคงจะเป็นเฉพาะบุคคลนะเนาะก็คือ เวลาสมมุติว่านักกีตาร์มือใหม่ที่อาจจะแบบว่าไม่เป็นไร เจ็บนิ้วก็ช่างมันแต่ผมจะใส่สายเบอร์ใหญ่อะนะผมอยากได้ sound กีตาร์ที่มันหนาๆที่มันเนื้อเต็มๆหน่อย ถ้าตีคอร์ดเฉยๆไม่เป็นไรฮะยังพอโอเคได้เพราะว่าอะไรฮะตีคอร์ดเนี่ยเราดีดเปิ้ไปทีเดียวเนี่ย คือบางนิ้วเราอาจจะกดไม่สนิทบางโน้ตอาจจะเสียงมาไม่เต็มแต่ด้วยความที่เราดีดพร้อมกันเนี่ยมันก็เลยทำให้เหมือนมันได้ นะเหมือนมันได้แต่พอมาเกาสายเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยลองเกาปุ๊บเนี่ย คือการเกาสายจะเป็นการเช็คได้ดีที่สุดเลยนะครับว่า เวลาเราเล่นเนี่ยจะบอดไม่บอดเนี่ยไม่ต้องไปเช็ควิธีอื่นเลยนะฮะสมมุติว่าเรามั่นใจว่าเราจับคอร์ดทาบนิ้วสักคอร์ดนึงเป็นคอร์ด F sharp minor ก็ได้นะ อ่ะเราลองตีปุ๊บเฮ้ยเรามั่นใจมันก็ไม่บอดนะเสียงมันใสเสียงมันมาเต็มอ่ะ เนี่ย บอดหรือเปล่าลองเช็คดูว่าเกาสายปุ๊บ เฮ้ยมีเผลอบอดด้วยเห็นไหมฮะ <laughs> ดังนั้นก็คือการเกาสายเนี่ยมันจะเป็นอีก step หนึ่งหมายความว่าเราจะต้องใช้ทักษะใช้ skill การเล่นที่สูงขึ้นไปกว่าการตีคอร์ดไง หลายๆคนก็เลยมาเจอแบบทำไมพี่ผมงงจังเลยอ่ะผมตีคอร์ดมันไม่บอดนะเสียงมันออกมาเต็มพอเกาสายเมื่อไหร่ตอนนั้นแล้วโอ้โหเสียงป๊อกป๊อกป๊อกแป๊กมาเพียบเลย <laughs> ดังนั้นสายใหญ่มันจะเล่นเกาสายได้ยากครับ มันจะไม่คล่อง สายใหญ่ๆเนี่ยคือถ้าอาจจะเกาแบบธรรมดาเป็น basic ที่มี pattern ตายตัวอย่างเงี้ยอาจจะไม่ยากสมมติว่าอาจจะเกาแบบเนี้ย อันนี้ก็คือสังเกตดูว่ามือซ้ายผมแทบจะไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนนะฮะก็จะจับคอร์ดอยู่ปกติ อันนี้อาจจะพอได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ลองใส่เทคนิคโซโล่สวมเข้าไปนิดนึง เนี่ยมันจะเริ่มไม่คล่องเพราะว่าอะไรเพราะว่าสายมันใหญ่ฮะเวลาเราเลื่อนนิ้วออกไปแล้วเราจะตะปบลงไปเนี่ยบางทีมันติด แล้วเมื่อไหร่ที่เรายกนิ้วออกไปแล้วเนี่ยแล้วเราตะปบใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะไม่สนิทเหมือนตอนแรกไง อันนี้ผมพูดถึงปัญหาของนักกีตาร์มือใหม่นะครับถ้าเริ่มที่จะลองเกาสายแบบ fingerstyle เนี่ยอันนี้อาจจะรู้สึกว่าเสียเปรียบสายเบอร์เล็กลงไปหน่อย นะฮะสายเบอร์11เนี่ยอาจจะดูคล่องมือกว่านะฮะ เวลาที่จะต้องแบบว่าเคลื่อนไหวนิ้วในการเล่น เนี่ยมันจะติดเพราะว่ามันสายมันใหญ่ก็ต้องเพิ่มความชำนิชำนาญนะฮะต้องฝึกฝนต้องอะไรขึ้นไปเยอะ ดังนั้นก็ลองถามตัวเองดูนะครับว่า เราเนี่ยพอจะไหวไหมถ้าใครอยากจะใช้เบอร์ใหญ่ๆนะ คือถ้าเป็นนักดนตรีอาชีพส่วนมากเขาก็จะชอบนิยมสายเบอร์ใหญ่ๆกันเพราะว่าอะไรฮะเวลาเขาต้องเล่นต้องอะไรเขาก็ต้องการ sound ที่มันกระหึ่มที่มันมาทุกย่าน อันนี้ที่ผมสังเกตดูนะแต่ถ้าเป็นนักกีตาร์มือใหม่นะครับเพื่อนๆน้องๆทั้งหลายเนี่ยอันนี้ก็อาจจะยังไม่จำเป็นในตอนแรกก็ได้แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าการ set up ก็มีส่วนด้วยผมเกือบลืมพูดเรื่องนี้เลยครับ การ set up ก็คือการทำให้ตรงนี้มันเตี้ยลงไปสะพานสายเนี่ยนะฮะตรง nut เนี่ยเรียกว่า nut นะฮะแล้วก็ตรงนี้ อาจจะเรียกสะพานสายตรงนี้ ทำให้มันเตี้ยแล้วก็มีการหมุนปรับคอปรับ fret ปรับอะไรอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย ซึ่งมันก็พอทำโดยพื้นฐานด้วยตัวเองได้นั่นแหละครับแต่ถ้าจะเอาดีๆจริงๆก็ ต้องให้ช่างนะฮะช่างมืออาชีพเขา set up ให้ราคาก็มีตั้งแต่หลัก 200-300 นะครับอาจจะแพงกว่านั้นก็แล้วแต่ร้านอยู่ในเมืองใหญ่ๆหน่อยในกรุงเทพเนี่ยอาจจะแพงกว่าต่างจังหวัดผมเข้าใจว่าอย่างนั้นก็ลองเอาไปให้ช่างทำดูถ้าเกิดว่าคุณอยากใช้สายเบอร์ใหญ่ๆนะอันนี้เป็นข้อแนะนำครับ ถ้ามีกีตาร์ซื้อกีตาร์มาปุ๊บแล้วเนี่ยส่วนมาก กีตาร์เขาจะใส่สายถ้าเป็น ส่วนมากก็จะใส่เป็นเบอร์ 11ได้ที่ผมเห็นนะฮะนอกจากจะเป็นทรงจัมโบ้ขึ้นไปนะครับที่ใส่สายเบอร์ใหญ่ๆหรือไม่จะเป็นกีตาร์ไซส์เล็กประมาณ 34 36 อันนี้จะใส่ใหญ่มาแต่ถ้าเป็นทรง dreadnought แบบนี้ไซส์ 41 เนี่ยหรือจะเป็น 40 เนี่ย อันนี้ตัวนี้ 41 นะฮะหรือจะเป็นทรง GA ไซส์ 40 อย่างนี้เขาก็จะใส่เบอร์ 11 มาให้ที่ผมเห็นจะประมาณนั้น ถ้าลองเล่นดูแล้วลองรู้สึกว่ามันไม่พอใจทำไมเสียงมันยังคงบางๆอยู่อยากได้หนากว่านี้ดีไหม อันนี้อย่าลืมนะฮะถ้าจะเปลี่ยนสายเป็นเบอร์ใหญ่ๆเนี่ยจะต้อง set up กีตาร์ใหม่เลยครับก็คือเอาให้มันเล่นได้ง่ายขึ้นนะ ผมเข้าใจนะครับว่ากีตาร์เนี่ยการสัมผัสเนี่ยมันเป็นสิ่งแรกที่เราประทับใจครับ คืออาจจะบางคนอาจจะคิดว่ามันน่าจะแบบว่าเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกมากกว่าเสียงด้วยซ้ำถ้าสัมผัสแล้วมันเข้ามือมันเล่นง่ายเนี่ยก็ทำให้เราอยากไปต่อแต่บางทีเจอกีตาร์เสียงดีๆนะครับแต่สัมผัสยากมันก็ท้อเหมือนกันเนาะอันนี้ก็คือมาแชร์ประสบการณ์นะครับเรื่องของการใช้กีตาร์ สายใหญ่ๆซึ่งก็คือเบอร์ 12 ในตัวนี้นะฮะว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง แต่ถ้าผมจะแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นคลิปสุดท้ายจริงๆ ก็ถ้าเกิดใคร อาจจะมีกีตาร์ไว้ใช้งานแค่ตัวเดียวเนี่ย ผมก็แนะนำว่าอาจจะเป็นเบอร์ 11 ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะทั้งตีคอร์ดทั้งเกาสายทั้งโซโล่อะไรอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือถ้าใครมีกีตาร์หลายตัวอันนี้ผมแนะนำว่าลองใช้สายที่มันขนาดต่างกันดูฮะมันจะได้ feeling การเล่นที่ไม่เหมือนกัน อันนี้ผมถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ครับ ก็คือถ้าใส่เบอร์ 10 หรือว่าเบอร์ 11 แน่นอนมันจับง่ายมันกดง่ายแต่ sound กีตาร์มันก็จะเป็นอีกแบบนึงเวลาเราเล่นมันก็จะต้องมีวิธีการจัดการที่มันต่างกันกับสายเบอร์ใหญ่สายเบอร์ใหญ่ก็อาจจะดูยุ่งยากมากขึ้นต้องเพิ่มความพยายามต้องเพิ่มพละกำลังของนิ้วเราก็จะได้ในส่วนของตรงนั้นกันไปเนาะใครที่มี ความคิดเห็นนะครับมีประสบการณ์ในเรื่องของการเลือกใช้สายเบอร์ 12 เนี่ยก็ลองเอามาแชร์กันได้นะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับนักกีตาร์น้องใหม่ที่เพิ่งที่จะหัดนะครับอาจจะได้ลองพิจารณาดูว่าควรจะเลือกเบอร์ใหญ่ๆแบบนี้ไหมหรือว่าจะซ้อมแบบเล็กๆไปก่อนนะฮะวันนี้ลากันไปก่อนครับ